มาเริ่มกันเลย การวิเคราะห์ ระบบไฟแสงสว่างในกรณีที่อุปกรณ์ทำงานไม่ติดอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว ตัวแรกที่ผมจะเริ่มก็คือ เริ่มจากบนลงล่างครับก็คือ ไฟส่งไมค์
เป็นมัน
ทีนี้หลักการวิเคราะห์ของผมคือง่ายๆนะครับมีกฎสี่ข้อเห็นไหมผมพยายามจะสร้างกฎสี่ข้อเสมอ กฎสี่ข้อข้อที่หนึ่งคือ ตัวมันเอง ตัวมันเองหมายความว่าไง หมายความว่าอ๋อที่มันไม่ติดเหรอก็ตัวมันเจ๊งไง ก็คือไฟส่งไมค์มันเจ๊ง เจ๊งได้เพราะอะไร ขาด
ขาด
หลุด
หลวม
หลวมก็คือเอ้ยหลอดมันขาดหรือหลอดมันหลุดไปเลยนะมีนะ โอ๊ยไม่ติดไม่ติดโอ้ที่แท้หลอดมันหลุด
อืม
หลุดออกไปเลย หรือหลวมอ่าหลวมเลยทำให้ทำงานไม่ได้นะครับ อ่าเขาพูดได้ง่ายว่าขาดหลุดหลวม นะครับโอเคนะ คือตัวมันเอง วิธีพิจารณาตัวมันเองก็คืออะไรครับก็คือวัดตัวมันเอง คำถาม จากที่เราเรียนมาเราวัดตัวมันเองวัดเป็นไหม
เป็น
อ้าวก็วัดสีอะไรกับสีอะไรครับ
น้ำตาลเขียว
น้ำตาลกับสีเขียว
อืมน้ำตาลเขียวยังตกอยู่นะ อ่า
น้ำตาล
น้ำตาลกับเขียวซึ่งเราวัดไปยังเคยวัดไปยัง
วันแล้ว
เอาก็เป็นต้นต้นทุนเรามีแล้ว เอาต่อไป การคำว่า พิจารณาด้านซ้าย นะเนี่ยเมื่อกี้นะมีกฎสี่ข้อนะขั้นตอนที่หนึ่งคือตัวมันเองนะ ขาดหลุดหลวมคือน้ำตาลกับเขียวก็คือวัดเข้าหาอุปกรณ์ โอเคนะครับ ซึ่งทุกคนรู้แล้วว่าเวลาวัดก็คือ
ครับ
อุปกรณ์นั้นอยู่ไหน
อ่า
แล้วก็หาปลั๊กที่มาหาใช่ไหมแล้ววัดฝั่งไหนครับเวลาดึงออกวัดฝั่งไหน วัดฝั่งที่ไปหาอุปกรณ์
หาอุปกรณ์
ก็คือฝั่งไปหาหลอดไฟส่งไม้นั่นแหละเราดึงออกปั๊บฝั่งไหนไปหาหลอดไฟส่งไม้ก็เอาอันนั้น โอเคไหมครับอ่าก็วัดสีน้ำตาลกับเขียวเนาะจะเป็น Honda ถามว่าพอเป็น Yamaha ก็เปลี่ยนแค่สี
เปลี่ยนสี
อ่าแค่นั้นเองนะครับ อ่า ต่อไป คำว่าพิจารณาด้านซ้าย คืออะไรคำว่าพิจารณาด้านซ้าย
ดูสวิตช์ด้านซ้าย
ก็คือการที่เราไปอยู่ตรงนี้ครับเรากำลังพิจารณาไฟส่งไม้ใช่ไหมครับ ให้เรามองไปด้านซ้าย มองไปเลยครับนี่ซ้ายไปเจออะไรครับ
สวิตช์ไฟแสง
สวิตช์ไฟ
สวิตช์ตำแหน่ง on บางคนถามว่าเอาเนี่ยอาจารย์มันวิ่งมามาเจอสวิตช์นี้ไม่ใช่นะครับสวิตช์นี้มันคือทางเข้า เราต้องพูดว่ามันมาจากไหนต้นทางมาจากสวิตช์ตำแหน่ง on คำถามคือในตารางนี้บอกว่าอะไรครับ สวิตช์ไฟแสงตำแหน่ง on ไม่ใช่ เพราะอะไรป๋า เพราะอะไร
เพราะอยู่มัน
ไฟส่งไมไม่ติด
ติด
หลอดเดียวทำไมสวิตช์ตำแหน่ง on ไม่ใช่
เขามีอุปกรณ์ร่วมครับ
ผมไม่รู้
อ๋อก็นี่ไงไฟท้ายมันติดไฟเตือนสูงมันติดแสดงว่าสวิตช์นี่มันผ่านมาแล้ว
ไฟท้ายติดไฟสูงมันติด
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
คำถามคือ อาจารย์ครับตารางมันบอกว่าไม่ใช่ วันนี้ผมตอบได้ครับสวิตช์ตำแหน่ง on ไม่ใช่แต่ถามว่าพอผ่านไปสักเดือนหนึ่ง ผมลืม แล้วตารางมันเขียนว่าไม่ใช่ คุณมีคำตอบว่าว่าทำไมไม่ใช่
เพราะอุปกรณ์ร่วมใช้
เอาแล้วถ้าลืมมาถ้าลืม
เรื่องการตำรา
ก็อาจารย์กูสอนมาแบบนี้ เออชัดเจนไหมเออเพราะบางคนบอกโอ๊ยตายแล้วอาจารย์ผมลืมแล้วว่าทำไม คุณจะลืมก็ช่างมาเถอะเพราะถึงลืมหรือไม่ลืมคุณวัดไหมตรงนี้ วัดไหม
ไม่ต้องวัด
ไม่
ก็ไม่วัดเพราะมัน
อุปกรณ์
มันก็คือไม่ใช่ไง
ใช่
แต่บางทีว่าวันนี้จำได้ว่าอ๋อก็ที่แท้ไอ้หลอดไฟท้ายมันติดใช่ไหมแต่พอเรียนเรียนไปนานๆลืมก็ไม่เป็นไรก็บอกนี่ไงอาจารย์กูสอนมา แต่นี่คือกรณีไฟไฟส่งไม้ไม่ติดหลอดเดียวนะ
ครับ
แล้วใช้ไฟจากแมกนีโตนะเออหลอดไฟส่งไม้ใช้ไฟแมกนีโตนะ เอาต่อไปพิจารณาด้านขวา สีเขียว ถามว่าถ้ามันขาดเนี่ยหลอดติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติด ต้องวัดไหม ต้องวัด ก็จะได้รู้ไงขาดไม่ขาด
ไม่ขาด
ฟังให้ดีนะครับจดไว้เลยฮะ การวัดสายกราวว่าขาดหรือไม่ การวัดสายกราวว่าขาดหรือไม่การวัดกราวนั่นเอง เมื่อกี้เราวัดหลอดเราวัดเป็นวัดสวิตช์วัดเป็นแต่การวัดกราวนะครับ อ่า ให้ดึงปลั๊กออก ปลั๊กที่มีสายกราวนั้นออกอ่า ให้ดึงปลั๊กที่มีสายกราวนั้นออก จดนะจดนะนี่สำคัญนะครับให้ดึงปลั๊กที่มีสายกราวนั้นออก แล้วใช้มิเตอร์วัด แบบเดิม แล้วใช้มิเตอร์วัดแบบเดิมก็นั่นแหละสี่นาฬิกาเช็คความพร้อมแล้วทำการวัดใช่ไหมทำการวัดที่ตรงไหนล่ะ
ที่สายที่ตัว
ก็จิ้มที่ปลั๊ก ด้านใดด้านหนึ่ง ใช้ปลายสายด้านหนึ่ง จิ้มที่ปลั๊กด้านใดด้านหนึ่ง เข้าใจความหมายไหม ใช้ปลายสายมิเตอร์ด้านหนึ่ง ใช้ปลายมิเตอร์สีแดงแล้วกันอ่ะใช้ปลายมิเตอร์สีแดง ใช้ปลายมิเตอร์สีแดง จิ้มกับขั้วปลั๊กด้านใดด้านหนึ่ง จิ้มกับขั้วปลั๊กด้านใดด้านหนึ่ง วงเล็บสีกราว วงเล็บสายสีกราว ได้นะ แล้วใช้ปลายมิเตอร์สีดำ แล้วใช้ปลายมิเตอร์สีดำ แตะกับขั้วลบแบต แตะกับขั้วลบแบต หรือขั้วกาว ที่เรามั่นใจ หรือขั้วกาวที่เรามั่นใจ หรือขั้วกาวที่เรามั่นใจ ถ้าเข็มมิเตอร์เลื่อนขึ้น ถ้าเข็มมิเตอร์เลื่อนขึ้น แสดงว่าดี แสดงว่าดี ถ้าไม่เลื่อนขึ้น ถ้าไม่เลื่อนขึ้น ให้ย้ายปลายมิเตอร์สีแดง ให้ย้ายปลายมิเตอร์สีแดง ไปแตะขั้วสายสีกราว ไปแตะ ขั้วสายสีกราว ของอีกปลั๊กหนึ่งที่เราดึงออก ของอีกปลั๊กหนึ่งที่เราดึงออกนะครับ ถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้น ก็ถือว่าดี ถ้ายังไม่ขึ้นอีก แสดงว่าสายกราวขาด อ่า อันนี้หมายความว่าไงครับหมายความว่าเวลาเราวัด ground อ่าสมมุตินะนี่ผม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 สมมุติให้ดูนะครับ สมมุตินะนี่ไม่ใช่ปลั๊ก ground นะสมมุตินะ เวลา เราไปเจอสี ground ใช่ไหมฮะเราดึงออก มันก็จะมีสองข้างถูกไหม สมมุติว่าเราสงสัยข้างไหนเราเอาข้างนี้ก่อน แล้วก็ปลายมิเตอร์ สีแดง จิ้มที่สายกาว และอีกข้างหนึ่งก็จิ้มที่
หนึ่ง
สีดำก็จิ้มที่กาวหรือขั้วลบเบ็ด ถ้าเข็มขึ้นจบเลย แต่ถ้าไม่ขึ้น ปลั๊กที่เราดึงเมื่อกี้ มาจิ้มอีกแล้วมิเตอร์สีแดงจิ้มที่สายกาว แล้วก็มิเตอร์ขั้วลบจิ้มที่สายกาวอ่าที่จิ้มที่กาวหรือจิ้มที่
แบบพวกแบบ
ขั้วเบ็ดขั้วลบ ถ้าขึ้น จบถ้าไม่ขึ้นทั้งสองข้างเมื่อกี้แสดงว่าสายกาวขาด โอเคนะครับ
หมด
บางคนถามว่าเอ้าทำไมไม่วัดข้างนี้เลยล่ะข้างที่ออกจากอุปกรณ์เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เอาเป็นว่าตอนนี้เข้าใจว่าสายกราวต้องวัด กี่ข้างครับ
สองข้างเลย
ทั้งสองข้าง
ตามหลัก
เวลาดึงปั๊บแล้วก็วัดทั้งสองข้างแต่ผิดกับวัดอุปกรณ์นะ วัดอุปกรณ์คือเวลาดึงปั๊บปั๊บวัดไปหาอุปกรณ์เข้าใจปะ แต่ถ้าเป็นกราว วัดทั้งสองข้าง บางคนบอกก็วัดที่ออกจากอุปกรณ์ดิไม่จำเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหาถ้าเราใช้คำว่าออกจากอุปกรณ์จะมีปัญหาแน่ๆ งั้นวัดทั้งสองข้าง แต่ถ้าเราฉลาดเราวัดตรงไหนก่อนครับเวลาเราดึงปลั๊กออกปุ๊บเราก็ดูว่าปลั๊กไหนอะที่มันจะไปลงกราวได้เราวัดข้างนั้นก่อน ถ้าวัดแล้วมันขึ้นก็จบเลยไม่ต้องวัดทั้งสองข้างเข้าใจยังแต่ถ้าวัดแล้วมันไม่ขึ้นครั้งแรกให้ย้ายไปอีกปลั๊กนึง ถ้าปลั๊กใดปลั๊กหนึ่งขึ้นก็คือว่าจบ โอเคนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเขาไปว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังตอนนี้เราเอาแค่ว่าวิธีการที่จะวัดสายกราว โอเคนะ ต่อไปขั้นที่สามได้แล้วเนาะ ต่อไปขั้นที่สี่สีประจำสาย สีประจำสายคืออะไรจดไปสีประจำสายคือ สีประจำสายคือ
มีประจำสาย
คือสีสายไฟที่วิ่งเข้าหาอุปกรณ์ที่เราพิจารณา คือสีสายไฟที่ วิ่งเข้าหาอุปกรณ์ที่เราพิจารณา ตอนนี้เราพิจารณาอะไรครับ
รถไฟไหม้
ไฟไหม้งั้นสีสายไฟที่วิ่งเข้ามาคือสีอะไร
น้ำตาล
อ่า น้ำตาล ฟังให้ดีนะช้าๆนะ ช้าๆนะ อ่า ตอนนี้ผมเอารูปนี้ไปอยู่ใน หน้านี้ สมมุติว่าเราวัดตัวมันเอง ใช่ไหม เราวัดตัวมันเองก็คือตัวนี้ถูกไหม ตัวมันเองดีสมมุติว่าเราวัดตัวมันเองนะข้อหนึ่งดีอ้าวดีครับจาน ถูกไหม ตัวที่สองด้านซ้าย ไม่ใช่ ใช่ไหมทำไมไม่ใช่อ่ะก็เนี่ยติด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 ไง
ครับ
อันที่สามเราพิจารณาด้านขวาก็คือสายสีเขียวเราวัดยัง
วัดแล้วครับ
วัดแล้วสมมุติว่ามันดี มันดีแหละเราจะไปข้อสี่จะเหลืออะไรครับที่ไม่ติด
สายสีน้ำตาลครับ
ก็นี่ไงสีน้ำตาลเส้นนี้ที่มีปัญหาแน่ๆถามว่าต้องวัดไหม
วัด
ไม่ต้องวัด เพราะว่า ไอเนี้ยดีแน่ๆไอนี้ก็ดีแน่ๆไอนี้ก็ดีแน่ๆก็เนี่ยสีน้ำตาลจากนี้ไปยังหลอดไฟไหม้อะ
ครบแล้ว
ถามว่ามันขาดตรงไหน ไม่จำเป็นต้องรู้
ไม่จำเป็นต้องหา
เรามีหน้าที่คือจำสายจากน้ำตาลตรงนี้ ไปเข้าน้ำตาลนี้จบไหม
ครับ
จบเพราะอะไรครับเพราะสมมุติว่ามันขาดตรงนี้นะสมมติว่ามันขาดตรงนี้ อ่ะ
อืม
เราจำ เราจำจากนี้ไปเข้านี้หายไหม
หาย
ถ้ามันขาดตรงนี้ เราจำจากนี้ไปตรงนี้หายไหม
หาย
แล้วมึงจะหาทำไมมันขาดตรงไหน นี่แหละคือความเข้าใจว่าเราต้องกรีดสายไฟเพื่อไปหามันขาดตรงไหน
ไม่ต้องครับ
ถูกไง โอ้ยอาจารย์เปลืองสายไฟไม่เปลืองหรอกครับเพราะปลั๊กมันอยู่ใกล้กันหมดเดี๋ยวตอนไปทำจะให้เห็นเลยว่าโอ้มันอยู่ใกล้กันเนี่ยใช้แค่คืบนึงอะ
ง่ายกว่า
เอา
ง่ายกว่า
ถ้าเราคิดเป็น แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ มันอาจจะไม่ใช่สีน้ำตาลนี้ก็ได้ แต่มันเป็นที่อะไรครับ
ขาดหลุดหลวม
เป็นที่รอยต่อของปลั๊กนี้ อ่า เป็นที่รอยต่อของปลั๊กนี้
อืมประกอบครับ
คือตอนที่เราต่อปลั๊กอ่ะคือตอนเราดึงปลั๊กนี้ออกใช่ไหมเราวัดตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมแต่ตอนเราวัดสีเขียวอ่ะเราวัดฝั่งนี้กับฝั่งนี้แต่ไอ้รอยต่ออ่ะอาจจะเป็นไปได้งั้นตอนที่เราดึงออกมาวัดอ่ะเราดูด้วยว่าเขี้ยวปลั๊กมันมันงอมันหลุดมันหลวมไหมต้องดูด้วยนะครับโอเคนะแต่ถ้าเราดูแล้วมันไม่หลุดไม่รอไม่หลวมอย่างเงี้ย ตัวมันเองมองซ้ายไม่ใช่มองขวาดี สีประจำสายจำเลยครับเก็บตังค์แน่นอน งั้นถ้าเราดูจากตารางนี้เป็นไงครับ เราใช้มิเตอร์วัดกี่ครั้งครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง ครั้งที่สามใช้ไหม
ไม่ต้องครับ
จำสายเลย เรียนกับอาจารย์กิตติศักดิ์เลยใช้มิเตอร์แค่สองครั้งถ้าคุณใช้เกินสองครั้งแสดงว่า ไม่เจ๋ง เออ หมายถึงเรียนกับผมนะแต่บางคนบอกก็ผมไม่ได้เรียนกับอาจารย์ผมจะใช้กี่ครั้งอาจารย์มาว่าผมทำไมไม่เจ๋งไม่ได้ว่าคุณแต่ผมพูดว่าถ้าใครเรียนกับผมแล้วเนี่ย มันควรจะใช้แค่ไม่เกินสองครั้ง
ยังไม่เจ๋ง
อ่าถ้าเกินสองครั้งแสดงว่าเฮ้ยคุณไม่รู้ละคุณคิดไม่ได้ นะครับดังนั้นนี่ก็คือเป็นตัวอย่างแรกนะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันในกรณีถ้าเกิดเป็นไฟท้ายล่ะ ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำล่ะ ใช่ไหมไฟเตือนไฟสูงล่ะ คิดยังไง วันนี้ฝากให้ดูคลิปนี้แล้วกลับไปคิดดูที่บ้านเพราะอะไรครับตารางคุณมีอยู่แล้วนี่ใช่ไหมในหนังสือท่านมีอยู่แล้วอ่าหยิบหยิบหนังสือมา อ่า เนี่ยในหนังสือท่านมีอยู่แล้วนะครับว่าอันนี้แบบไฟส่งไม้ แล้วไอ้ไฟท้ายเนี่ยอาจารย์คิดยังไงวะเนี่ยใช่ไหมอ่า นะแต่ แต่ผมไม่ได้มีแค่ ไฟส่งไม้แบบ แบบแยกอย่างเดียวนะผมทำให้คุณทั้งแบบแยกแบบรวมและแบบอะไรครับ
เปิดไฟใส่หมวก
แบบเปิดไฟใส่หมวก ลองไปดูก่อนพรุ่งนี้อาจารย์มาเฉลยครับนะลองดูแล้วก็ไปดูไฟท้ายอะไรมาด้วยรอดูเลยในหนังสือเล่มนี้เนาะ อ่าใครที่มีอยู่ก็เรียนรู้ตามไปด้วยเลยครับ อ่ะวันนี้อาจารย์ก็ไม่อยากจะลงลึกไปเดี๋ยวมันจะเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าไฟท้ายมันเป็นยังไงเนาะแล้วถ้าเป็นไฟส่องไม้ที่มันใช้เมนแบตเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันและสุดท้ายเราจะมีอะไรครับเราจะมีตารางให้ครับ แต่วันนี้เรามาเรียนรู้ที่มาของตารางโอเคนะครับอ่ะวันนี้สำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
มีครับอาจารย์